ขอบอกเลยว่านุ่มมากเลย เหมาะเป็นมื้อเช้ามื้อว่างได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้แป้ง 500 กรัมนะคะ จากนั้นก็ใส่ยีสต์เข้าไป 1 ช้อนครึ่ง รอบที่แล้วทำ2ช้อนชานะคะ วันนี้ขอลดยีสต์หน่อย จากนั้นก็เกลือนะคะ เกลือก็ครึ่งช้อนชานะคะ เขาไม่ให้ อยู่ใกล้กับยีสต์ เอาเป็นว่าผสมให้เข้ากันเลยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลเข้าไป ประมาณเกือบเกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันเลย วันนี้ใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นๆจากน้ำประปา ใส่เข้าไปเตรียมไว้ 300 ซีซีนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันไปเรื่อยๆ ว่าเขาจะหยุดที่กี่ซีซี คงจะเกือบเกือบ 300 ซีซีนะคะ อาจจะ 280 ซีซีกำลังดี เดี๋ยวเติมไปเรื่อยๆ คือติดใจมากเลยนะคะ ทำไปเมื่อวานรอบที่แล้ว คือง่ายมากแล้วก็สะดวกมากด้วย สามารถที่จะเป็นมื้อเช้าได้แบบง่ายๆมาก เตรียมไว้คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ทานอีก ทีหนึ่ง คือเขาก็ยังไม่แข็งกระด้างมาก ทานได้โดยที่ไม่ต้องอุ่นเลยนะคะ ขณะนี้กำลังดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจินาขอไปล้างมือแล้วก็มานวดกันต่อนะคะ น้ำมันนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็พอละ รอบที่แล้วทำ3ช้อนโต๊ะ รอบนี้ขอ 2 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วก็มานวดมือกันต่อได้เลย เพื่อความนุ่ม ว่าจะเริ่มหัด ลง YouTube แบบใช้ภาษา บ้านภาษาท้องถิ่นคือภาษามาลายูภาคใต้นะคะ มาลายู 3 จังหวัดชายแดน เดี๋ยวได้เลิกเมื่อไหร่ก็ ค่อยใส่ภาษามาลายูใส่เข้าไป มาดูตอนที่นวดได้ดี นวดได้เนียน อีกประมาณ 10 นาทีมาเจอกันนะคะ หลังจากนวดแป้งได้ประมาณ 10-15 นาทีก็รวบแป้งให้เป็นก้อนกลมนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงจ้า ระหว่างรอโดขึ้นเป็น2เท่านี้นะคะ เราก็จัดการไส้ให้เรียบร้อยเลย จะใส่ไส้อะไรก็ได้นะคะ ตามชอบเลย วันนี้ก็หั่นไส้ผักกับไส้กรอกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งนะคะ หรือพาสเล่อีกชนิดหนึ่ง เขาจะคล้ายกับผักชีแต่ว่าก้านเขาจะแข็ง ที่นี่เขาจะเรียกพิตาซิลีนะคะ จากนั้นก็วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ เราก็ตัดให้เขาสั้นลงนะคะ เพื่อสะดวกในการห่อด้วยได้แล้วนะคะมาตั้งกระทะกันก่อนนะคะ แล้วก็ผัดเครื่องเล็กๆน้อยๆ เติมน้ำมันก่อน ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่หอมใหญ่ก่อนเลย ติดผักชีเล็กน้อยไม่เป็นไร ใส่วุ้นเส้นก่อนเลย เพื่อที่จะให้เขาสุกนะคะ ประมาณว่าเส้นยังตัดไม่หมดเลย ต่อด้วยไส้กรอกเลยนะคะ ใส่พริกผงนะคะ หรือปาปริก้าใส่เข้าไป เขาจะมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆ แล้วก็ใส่ พริกไทย ใส่เกลือเล็กน้อยเองนะคะ เพราะว่าที่ไส้กรอกเขาก็จะมีรสชาติเค็มๆอยู่แล้ว ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำกันก็ขอขอบคุณมากๆเลย ได้เวลามา ปั้นแป้งกันแล้วนะคะ ใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยนะคะ ทีนี้ก็แบ่งแป้งให้ได้ก้อนละ 45 กรัมโดยประมาณนะคะ จากนั้นก็มา ปั้นกันเป็นก้อน เอาแบบง่ายๆกันเลย ให้เขาเป็นทรงก่อนนิดนึง มาห่อไส้กันต่อเลยนะคะ ห่อแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ห่อไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันต่อเลย ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เราจะทอดประมาณข้างละ 5 นาทีนะคะ บิดนิดนึงนะคะ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาชิมดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบอกเลยว่านุ่มมากเลย เหมาะเป็นมื้อเช้ามื้อว่างได้เลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ